สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ กับช่องของ Aumnoy เช่นเคยค่ะวันนี้แต่วันนี้นะคะอ้ำมีเพื่อนนะคะมาอยู่ด้วยนะคะ ก็คืออีป่านนั่นเองค่ะอีป่านนั่นแหละอีป่านที่เราเรียกกันอีป่านนะเนาะวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือห้าโมงแล้วและอ้ำมาตั้งใจว่าจะถ่ายกับแดดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือห้าโมงแล้วไงก็คือ
ใช่ตอนนี้ลำใหญ่มากค่ะทุกคน
มึงค่ะ มึงค่ะ มึงค่ะเนาะ
ลำใหญ่มากค่ะ
มึงเนาะเริ่มแต่งกันดีกว่านะคะ วันนี้คือให้ดูก่อนว่าวันนี้เราแบบเป็นเอลลอยแบบสกอยเออเอลลอยแบบสกอยนิดนึง
เออคนสวยกับกูไปอ
เอ อี
ก
แต่งลุคแบบแนวนี้
โอเคค่ะ
ลุคแบบแนวนี้แต่ว่าไม่เอาข้างล่างนะคะเอาแค่เปลือกตาแต่ว่าจะด่วนด่วนเลยเพราะว่าอ้ำกลัวแบบไม่ทันไม่ทันแบบแดดนะแต่ว่าวันนี้กิมเมคในวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใช้ชาดา ตัวนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นแบบเอ่อที่ดึงหน้าค่ะ ทุกคนที่เขาฮิตฮิตกันอะเออที่แบบมันเป็นดึงหน้าแบบให้มันแบบเป็นสายฝออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเออประมาณนี้แบบสายฝอนะคะ ทุกคนอ้ำก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการแต่งหน้าในวันนี้ด้วยอะพี่ป่านเริ่มติดกันเลยดีกว่า เริ่มติดกันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะคะ ทุกคนใน Shopee เนี่ยอันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ ทุกคนหรือแบบอยากจะแต่งหน้าสายฝอเออ fierce fierce เนาะเออแบบตาเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนสั่งที่อ้ำได้ ตอนนี้อ้ำมีอยู่สองอันนะคะ ทุกคนอ้ำเหลืออยู่สองอันนะสองสองอันนี้อ้ำจะขายนะคะ ทุกคนอันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนส่งฟรีไปเลยเนาะสำหรับใครที่แบบสั่งใน Shopee อันละหนึ่งร้อยบาท แต่ค่าส่งห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบอยากจะฟรีค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งที่อ้ำได้หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแต่ว่าส่งฟรีเนาะถ้าใครอยากได้นะคะ ทุกคนทักมาที่ Facebook หรือว่า ไอ จี ก็ได้หรือ ไลน์ ก็ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะขึ้น Facebook ไอ จี ของอ้ำไว้อยู่แล้วเนาะโอเค เปิดมาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเออ feel รีวิวนิดนึงอะแบบนี้นะคะไอตัวพวกเนี้ยเราจะเอาไว้ติดกับผนังเออติดกับเนื้อของเรานะคะเราก็เอาสายคล้องไปก่อนสายของเขาให้มาประมาณสามอันอย่างนี้ อันดับแรกเอาสีดำนะคะคล้องกับดูในตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ใส่สีดำอีกอันนึงอันนี้นะคะ คล้องไงวะ จุ่มเข้าไป ประมาณนี้นะคะ ให้มันเป็นอย่างนี้โอเค แบบนี้สองชิ้นนะคะอ่าอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันคืออันที่สองเราจะใช้อันนี้ก็อย่างเดียวก็ได้ก็คือเราจะดึงมาเลย
ดึงแบบ ตึงเลยเหรอ
ดึงอย่างนี้เลยปากได้
ถ้างั้นแกะเลยนะทุกคนวิตื่นเต้นนะนี่นะคะ ทุกคนอ้ำจะแกะนะแล้วก็จะติดไปเลย
ตรงนี้เลยเหรอ
แล้วแต่จะดึงขึ้นหรือดึงลงลองดึงดู ไม่ได้
ต้องตรงนี้เหรอ
ข้างล่างข้างล่างลงอีกลงอีก
อย่างนี้หรือเปล่าทำอย่างนี้ดีกว่าป้าน
เออมึงต้องวัดก่อนไม่ใช่แปะลงไปเลย
หรือว่าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ดิมันต้องเป็นแบบอย่างนี้ขึ้นไปดิห่างคิ้วเออตรงเนี้ยเออ
เออเนี่ยตรงนี้ก็ได้เออตอนนี้เราผิดพลาดไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกะใหม่ค่ะ อันนี้จะต้องแห้งนะ
นี่ยังติดมือกูอยู่เลย
อุ้ย ยังไงแม่คิ้วอะ
<laughs> แล้ว
อันนี้อันหนึ่ง
เออ
อุ้ยอันนี้ทำไมอันแรกชอบไม่ติดเลยอะ
แสดงว่ามันอยู่ข้างนอกนานหรือเปล่า
เอออันแรกแบบไม่เคยติดเลยอะยังไงแม่ดึงหนึ่ง
โอ๊ย
ดึงหนึ่ง
โอ๊ย
ดึงหนึ่ง
โอ๊ย
คือ
no มึงมึงต้องมึงต้องปะแป้งที่หน้าก่อนไหมอะ
คืออะไรอะ หรอ
หน้ามึงมันหรือเปล่า
หน้ากูไม่มันนะเพิ่งล้างอะอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะทุกคนน้องอ้ำขอโอกาส
ไม่ขายแล้วค่ะไม่ขายแล้ว
ขายอยู่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนี้ฉันหน้ามันไงแกโบแป้งก่อนแล้วอ่ะเหนียวละ
นี้ไหมล่ะตรงนี้ตรงนี้
โอเค โอเค ตรงนี้นะ โอเค
เออ
ขอโอกาส
ขอโอกาสค่ะพี่บี
หน้า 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 หน้า
ไม่ให้อันนี้เขาไม่ให้โอกาส ข้อนี้ได้แหละได้ที่ไหนล่ะ อ้ำมีแม่คนเดียว
ทุกคนมีแม่คนเดียวค่ะอ้ำโอเคยัง
<laughs> อุ้ย
หรือเอาอีกดึงอีกไหมเดี๋ยวมันติดจะตากู
มันจะไปแล้วอะ ไม่ได้
กูไม่ กูไม่ต้องติดแล้วแหละ
อุ้ยมึงแน่นพอรอก้าวช่วย
บ้าเพอเจอน่ะ
ซินเจียยู่อีซินนี่ฮวนชัยลงรองพื้นชีเลยนะคะทุกคนวันนี้อ้ำจะเริ่มเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราสายแล้วเนาะ
ยัง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมโปะไม่ไปอ่ะ
เงาหรือเปล่า หน้าออก
ตาในวันนี้นะคะทุกคนจะเป็นแบบสีแดงเลยเนาะ
ทำไมไม่ทาสีเหลืองให้ทั่วเปลือกตาคะคุณน้อง เร็วๆค่ะแดดจะหมดแล้วนะคะ
อีป่านก็คือหลับไปแล้วปัดแป้งออกก่อน ลงไฮไลท์ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม แบบ เอ้ยยังไงอุ้ยมันดูไม่มันดูไม่เฟี้ยวเลยอะคือแบบสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย สวยด้วยได้ปะ
ไม่
โอเค ยุคนี้ใครจะมารวยอีดอกทาลิปนะคะทุกคน อุ้ยนี่สีน้ำตาลนี่เคียแบบไม่ได้อะมึงโอเคเดี๋ยวอ้ำขอไปทาลิปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
Now I'm going slow. Now I'm going slow. Bitch, 나는 solo. I'm going solo, lo, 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 lo.
จ้านะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอีป่านคือเราหมดสภาพมากเออข้างหลังอะจริงๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นลุคแบบว่าลุคแบบแดงๆไฟไฟยังไงหน่อยแม่เออวันนี้นะคะ ทุกคนก็วันนี้คืออ้ำรีบนะคะ ทุกคนกลัวมันไม่ทันแดดแต่ว่าแบบด้วยความที่อ้ำติดตัวเนี้ยทุกคนคือเหมือนอ้ำตาเหล่อะดูดิดูแบบเป็นคนตาเหล่ดูแบบจ้องอะไรไม่ได้อะเออเดี๋ยวขนาดจ้องจ้องตรงเนี้ยจ้องกล้องนะเหมือนคนตาเหล่ยังไงอย่างนั้นเลยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยและอยากให้อ้ำทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ see you later บ๊ายบาย
น้องคิดว่าน้องจะออกไหมคะ น้องคิดว่าน้องจะได้ออกไหมคะ
อ้ำมีแม่คนเดียว
ทุกคนมีแม่คนเดียวค่ะอ้ำ อ้ำนี่คือสงครามนะคะ คุณกดไว้ก่อนฉันจะดึง
อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอเคยัง
หุย
หรือเอาอีก ดึงอีกไหมกูดึงติดตากู
มันจะไปแล้วอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ตัว ตัว